จะมาสาธิตวิธีการทำตะไคร้ไล่ยุงนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือ 1ปลั๊กไฟ 2 สเปรย์น้ำ 3 แล้วที่กรอง 4 ที่ปั่น 5 จาน 6 เขียง แล้วก็มีด แล้วก็ตาไคร้นะคะ ต่อไปนะคะ
ย้ำ
ก็คือ หั่นตะไคร้
ขั้นตอนที่2นะคะ เราจะนำตะไคร้ที่เราหั่นไว้ไปปั่นค่ะ เอาตะไคร้ใส่ที่ปั่นค่ะ แล้วก็ ผสมกับน้ำ หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็เริ่มวิธีการปั่นตะไคร้
คนยังไง ไปยังไงวะ
แล้วเราก็จะทำการวิธีการปั่นค่ะ ปั่นนะคะ
อืม
แล้วเราก็จะเริ่มทำวิธีการปั่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมากรองเอาน้ำมันแล้วก็เอา ขี้มันนะคะ ออกจากกัน
โอเคนะคะ เราจะมากรองเอา น้ำมันแล้วก็เอากากไปทำอะไร แล้วก็เหลือแต่กากไว้นะคะ
กรองเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำน้ำตะไคร้หอมนะคะ ไปกรอกใส่ขวดค่ะ
และกากมันเราก็จะเอาไปทิ้งนะคะ
แล้วก็เราจะนำน้ำ <laughs> แล้วเราก็จะนำน้ำตะไคร้นะคะ
ซ้ำ
มากรอกใส่ขวด
มือเขา
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำนี้ไปฉีดไล่ยุงกันค่ะ ขอจบการวิธีการทำเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ